ฮัลโหลครับ สวัสดีเพื่อนๆครับ อ่า วันนี้เดี๋ยวเราจะมารีวิวนะครับกับเจ้า Power Amp ตัวนี้นะฮะของ TADA Expo นะครับ AB สามร้อย นะครับสองแท่นนี้นะฮะ อ่าผมไม่ได้ไม่ได้ไลฟ์นานละนะครับ ก็หลายๆคนก็ทวงทวงถามมาว่า Power ไอตัวไอไอเจ้าตัวเนี้ยนะครับ มันทำหน้าที่อะไรได้บ้างนะครับ ก่อนหน้าโน้นนะ แต่ตอนนี้เนี่ยก็เดี๋ยวรอเพื่อนๆเข้ามากันก่อนนะครับอ่าเพื่อเข้าที่จะเข้ามาดูแล้วก็เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังรวดเดียวเลยเป็นไง <laughs> ดีไหมนะครับ ใครที่มาแล้วก็ช่วยแชร์ให้ผมหน่อยได้ไหมครับ แชร์ไปกลุ่ม เอ๊ะเขาแชร์กันยังไงเบอร์มันยังไงบ้างเอ่อเมื่อสักครู่นี้ผมแชร์ไม่ทันอ่าแชร์ไปกลุ่มหรือเปล่ากลุ่มทางไหน เอ๊ะไปทางไหนวะอ่าไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวถ้าใครเข้ามาดูแล้วก็อ่าขออนุญาตนะช่วยช่วยแชร์ไปสักนิดนึงแล้วกันนะครับอ่าสวัสดีทั้งสิบสามคนนะครับ สวัสดีพี่คำพันธ์ด้วยนะตอนวันนี้นะครับเราอยู่ที่ร้านหน่อยพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์นะครับลาดหลุมแก้วปทุมธานีอ่าวันนี้ก็จะมาเสนอไอ้เจ้า power amp ตัวนี้นะครับนะของ TADA ฮะขนาด สอง ยู นะครับ ลึกนะครับ ก็จะประมาณ สิบหก นิ้วนะครับนี่ฮะสเปคมันนะครับอ่าเดี๋ยวผมให้ดูสเปคก่อนนี่ครับสเปค AB สามร้อย นะครับเนี่ยผมก็จะสองท่านนี้นะครับก็จะขับแยกนะครับ ขับแยกเลยนะครับ โดยแท่นบนผมจะขับเสียงกลางนะครับ แท่นล่างผมจะขับผมจะขับเสียงเบสนะครับ ก็จะแยกกันเลยนะครับอ่าตัวบนขับขับเสียงกลางนะครับ ขับดีคอนนะครับ ตัวล่างขับสิบแปดอ่าตัวนี้เป็น คิว เอส ซี นะครับสิบแปดนะครับนะใครเข้ามาแล้วก็ขออนุญาตแชร์ให้ผมสักนิดหนึ่งนะครับ เสียงชัดเจนเป็นไงบ้างนะครับ สวัสดีพี่ใหม่ดอนเมืองนะครับ สวัสดีพี่นาทีนะครับใครอีกหลายๆคนที่ผมยังไม่สวัสดีต้องขออภัยด้วยนะฮะ <laughs> ผมก็ไม่ทราบว่ามีท่านใดนะครับ เข้ามาบ้างครับ ตัวนี้พิเศษอย่างไร อืม เดี๋ยวให้ผมให้ดูสเปคก่อนดีกว่านะครับ เดี๋ยวผมแกะก่อนผมมีมือเดียว อีกมือหนึ่งถือโทรศัพท์ <laughs> โอเค นะครับ อ่าสเปคเขา นี่ด้านหลังเลยนะครับ สเปคเขาที่แปดโอห์มนะครับ แปดโอห์มนะครับอยู่ที่สามร้อยวัตต์นะฮะ สี่โอห์มนะครับเขาเขาได้ถึงสี่ร้อยห้าสิบวัตต์นะครับตัวนี้ถ้าบิดนะครับเขาได้ถึงหกร้อยห้าสิบวัตต์เลยทีเดียวนะครับ อ่า นี่เป็นไง สุดยอดจริงๆ เอาละครับเดี๋ยวเราเข้ามาดูกันนะครับว่า น้ำเสียงนั้นเขาเป็นอย่างไรเนี่ยผมผมเปิดเพลงไว้แล้วนะครับ เป็นของกิ่งแก้วนะฮะแล้วก็มาดันนี่ผมตรงจาก mix นะครับจาก mix จาก mix นะครับก็ มาเข้านี่เลยครับ นะฮะเข้า input นะครับของ power ขับเสียงกลางนะครับแล้วผมก็จะลิงก์ จาก power เสียงกลางมาลง power เสียง sub เลยนะครับนี่นะใช้สองตัวแล้วก็ใช้ mix นะครับ เป็นตัวขับเลยซึ่งจะไม่มี cross ไม่มี อี คิว ใดๆทั้งสิ้นนะครับเอาไปฟังเสียงกันดีกว่า
เดินทุกวันขอให้รักมันเจ็บจัดรักกันด้วยใจ
เดี๋ยวคนเห็น
ครับ
บางๆไว้เดี๋ยวเดี๋ยวคนเห็น
ครับ ตัวบนนะครับตัวบนขับเสียงกลางนะครับ ตัวล่างขับขับ sub นะครับ อ่า
นิดนึงนิดนึงนิดเดียวนิดเดียว นิดเดียว
อ่าเดี๋ยวผมเลื่อนไปทางนี้ดีกว่า
สาวบางโพนี่โตจริง ใหญ่ไตโตโตโอโตดิเจ
อะไรสาวสระบุรีเหรอ
แม่สุดยอดเลย
นี่นะครับ
ลำวงผ่านไปแซมบ้าผ่านไปอ่ะสามชามากันบ้างช่วงนี้
จ้ะ
สนุกสนานกับแม่หัวมะนาวกันดีกว่าสามชา หัวมะนาวลำวงมันช้าไปเอาสามชา
เอาแบบสาม
โอเคครับเดี๋ยวผมขออธิบายตรงนี้นิดนึงก่อนนะครับ นะตอนตอนตอนที่ออกจากมิกเซอร์มานะครับผมก็มาเข้า power พิเศษของเขาคือ power รุ่นนี้นะครับ มันจะมี cross over อยู่ในตัวนะครับ เห็นไหมฮะนะจะมี sub บอกไว้ subwoofer นะครับแล้วก็ low cut นะครับหรือเราจะใช้แบบ full link นะครับก็มาที่ off นะครับก็จะมี gain นะครับบอก security ไว้ให้เรานะครับทั้งสองฝั่งเลยนะครับแล้วก็จะมีนะครับ อ่าสวิตช์นะครับบิดเป็นสเตอริโอบิดเป็น bridge บิดบิดเป็น parallel ก็ได้นะครับนะสุดยอดมากเลยครับ power ตัวนี้นะฮะซึ่งตัวบนตัวบนผมก็จะให้มันเป็นอ่าเสียงกลางนะครับผมก็ดันสวิตช์มาที่ low cut เลยนะครับฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับดันมาที่ low cut นะครับอ่าซึ่งความถี่นะผมจะเอาให้กลางเนี่ยให้ low ไม่มีเลยนะครับผมก็ หมุนมาสุดเลยนะครับนะครับที่ร้อยห้าสิบเลยนะครับร้อยห้าสิบเลยนะครับส่วนตัวล่างนะครับนี่เห็นไหมครับ อ่ามันมีมันมีบอกไว้นะครับตัวล่างผมก็ลิงก์จากข้างบนมาเลยนะครับเห็นไหมครับลิงก์จากข้างบนลงมานะครับลงมาอ่าผมก็ select ไว้อยู่ที่อ่ บูฟเฟอร์นะครับเห็นไหมครับทั้งสองตัวเลยนะครับ อ่าซึ่งผมก็จะตัดความถี่ที่อยู่ที่ประมาณ เก้าร้อยประมาณนี้นะครับร้อยกว่าหรือคือเก้าสิบกันแล้วแต่คนชอบนะครับนะซึ่งก็บิดให้เป็นสเตอริโอเช่นเดียวกันนะครับนี่ฮะ โอเคเห็นไหมครับนะเราไม่ต้องใช้คอร์สเราไม่ต้องใช้ ทุกอย่างมันอยู่ในนี้หมดแล้วนะครับถ้าเราจะ อี คิว ก็อาจจะมีได้นะครับแต่ผมไม่ใช้นะครับผมก็จะใช้ อี คิว จากจาก mix นะครับจาก mix ใบตัวนี้นะครับ จาก mix ใบตัวนี้นะฮะเดี๋ยวสักครู่นะพี่นะพอดีผมกำลังถ่ายทอดสดอยู่ นะครับเดี๋ยวพอดีลูกค้ามา <laughs> อ่ะเดี๋ยวไปฟังเสียงกันนะครับเดี๋ยวลองฟังเสียงกันดูนะครับ
เจ้าเชื่อหรือเปล่าพี่ไม่เคยรักใคร โอกน้ำละข้ามดงพงไพร
ครับ
โอกน้ำละข้ามดงพงไพรมาสามไว้หวังจะได้วิวา พี่ละเป็นคนบ้านนอก
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะลดกลางแหลมนะครับ
ใครก็ไม่เป็นขอเนื้อ
นี่ฮะ ตัวนี้ก็ จะมีแค่เสียงโลนะครับ เสียงซับเบสอย่างเดียวนะครับ นี่ครับ อ่าตัดค่อนข้างได้ดีมากเลยนะครับนะมีแต่เบสอย่างเดียวเลยเนี่ยลองฟังดูเนี่ยนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าเพื่อนๆจะได้ยินกันบ้างหรือเปล่านะครับ นะ เสียงกลางไม่มีเลยนะครับเดี๋ยวทีนี้ผมก็จะเร่งเสียงกลางดูนะครับ นี่ครับ
เจ้าโชชวนชม ลั่นทมหรือจะงามกว่า ไม่ยอดกันเลยยา การได้สักกลิ่นนอกอยู่ในกระถางน้องก็ยังจะถมอยู่บ้านเศรษฐีน้องก็มีเชิงระบบ หอมหวนชวนดม
เป็นไงครับเป็นไงครับ
แก้มแม่มองชวนดมเด็ดดม
อ่าหลายคนถามราคาเข้ามาแล้วนะครับอยากทราบราคาใช่ไหมครับ
จะรักพี่
ชุดนี้นะครับ
พ่อมาลี
แท่นนี้นะครับเสนอราคาอยู่ที่ สี่พันสองร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับไม่แพงเลยทีเดียวนะฮะโอ้โหสุดยอดมากเลยครับ
บ้านระทม
อ่าพอดีลูกค้ามาสองท่านละ <laughs> เดี๋ยวต้องขออภัยแล้วกันเดี๋ยวเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวไลฟ์ต่อไปนะครับ ไลฟ์ต่อไปผมก็จะมา ทำให้พี่ๆเพื่อนๆได้ดูกันอีกนะครับว่า มันจะมีตัวไหนเข้ามาบ้างนะครับพี่ๆท่านใดนะครับชื่นชอบนะครับก็ สอบถามมันเข้ามาได้นะครับหรือว่า inbox เข้ามาหรือว่าโทรศัพท์นะครับก็หมายเลขโทรศัพท์นี้เลยนะครับนะฮะศูนย์ แปด หนึ่ง สาม ศูนย์ สอง หนึ่ง หก แปด สองนะครับที่ร้านหน่อยพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ลาดหลุมแก้วปทุมธานีนะครับ ต้องขออนุญาตเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับพอดีลูกค้ามานะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ